ไม่เกินแปดสิบไม่ใช่แปดสิบขึ้นแต่ลงมอสปุ๊บเหลือประมาณห้าสิบอะหายไปเยอะอยู่สอนกระโดดหน้าต่างอ๋อ ใช่ใช่ ทำไม่นานแล้วคุณผู้ชมคลิปนั้นเกือบปีแล้วนะประมาณสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนมาที่ผมลงอะหรือประมาณสิบเดือนวะผมก็ลืมหรือเก้าวะลืมแล้วประมาณนั้นอะแต่หลายเดือนอยู่ บ่ายล่วงหน้าก่อนฮะใจเย็นก่อนยังไม่ไปยังไม่ไป ยังเล่นกันอยู่ โอ้ยโอ้ย นี่ผมชอบด่านแม็กมิลันนะ เหมือนตอนนี้เครื่องผมมันปรับภาพต่ำให้นะสังเกตจากรอยหยัก อุ้ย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 ฆาตกรฆาตกรสายหยาบคายอีกแล้ว เพื่อนนั่งขี้อยู่เหรอทำอะไรวะน่ะ อ๋อเปิดกล่องเปิดกล่อง เดินหาเครื่องปั่นไฟให้เจ้าระวันนะตัวนี้โอ้ยเจอแล้วเครื่องนี้ไปคุม คือมันคุมโอ้ยอะไรเอ่ยมีไอ้นี่ป่ะขอดูเช็คก่อนขอเช็คก่อน อ่ะลาก่อน อุ้ยโอ้โหมันเห็นว่า ตาดีนะเราอะ จะพ่นน้ำแล้วเนี่ยเลยสงกรานต์แล้วไอ้น้อง เลยสงกรานต์แล้วมึงก็พ่นน้ำไม่หยุดเลยปืนฉีดน้ำก็ไม่ให้ผมเนี่ยพ่นอยู่คนเดียวเลยเขาให้ใช้น้ำเปล่าไม่ได้ใช้น้ำเขียวฮัลโหล ไอ้บ้า เขาให้ใช้น้ำเปล่าน้ำเย็นก็ยังได้น้ำร้อนไม่ได้น้ำอุ่นไม่ได้ น้ำอากาศธรรมดา แล้วก็น้ำเย็นไอ้นี่พ่นน้ำเขียวเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย ใครไปสอนมันเล่นสงกรานต์เนี่ยปืนฉีดน้ำก็ไม่มีพ่นออกมาจากปากเนี่ย คนอื่นเขาขยะแขยงไหมเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล พูดอะไรก็ไม่ตอบเลยยิงเหรอไอ้ฆาตกรเนี่ย เฮ้ยฟังบ้างดิพ่นน้ำยับเลย ยังไงวะเนี่ย มันสงกรานต์หรือยังไงเนี่ยสาดน้ำเขียวแล้วเนี่ย ปาร์ตี้เมาเทนมะเนี่ย ยังไงเนี่ย โอ้อะไรรอมาวะ มันมันอะไรวะเนี่ยอยู่กับก้อนหินนี่นานแล้วนะฮะนานแล้วนะฮะตอนนี้นานแล้วฮะอยู่ก้อนหินเนี่ย โอ้ไม่หมดสักทีวะมึงเอาน้ำมาจากไหนเนี่ยเอามาทั้งแทงเลยปะเนี่ยเอามาทั้งเขื่อนเลยปะเนี่ย ไม่หมดสักทีวะ ไม่เหมาน้ำเขียวที่ไหนมาเนี่ยเฮลดูบอยเหรอเขาไม่ได้จ่ายนี่วะ มันจะไปไหนไหมเนี่ยอยู่นี่เหรอ โอ้ยมันก็พ่นไม่หยุดเลย อ่ะเอาเข้าไปเอาเข้าไปมันเอาน้ำมาทั้งแทงแหละดูจากทรงละ ถ้ามันตีผมล้มไม่ได้ตอนนี้ <laughs> เอาอีกแล้ว การจุกมิติใหม่ไม่ต้องใช้เอ่อไม้หรือแมสวนกับก้อนหินอีสปอร์ต นี่มันไม่ใช่เกมเล่นซ่อนแอบนะฮะโหไปอ่านคอนเซ็ปต์เกมมาปะเนี่ยมันเกมไล่ล่ากันไม่ใช่ซ่อนแอบนะจ้าเอ๋จ้าเอ๋กันอย่างนี้เนี่ย ไอ้นี่ก็พ่นไม่หยุดไม่ฟังผมพูดเลยฮะจะเอายังไงกับมันดีฮะ จะเอายังไงเนี่ย โอ้พ่นไม่หยุดเลยฮะน้ำเนี่ย หมดยังเนี่ย ไม่ต้องเอาน้ำแดงมานะน้ำเขียวก็พอแล้วผมชอบน้ำเขียวไม่ชอบน้ำแดง พ่นไม่จบจริงปะเนี่ยมึงบอดปะเนี่ยน่าจะบอดแล้วล่ะ ใช่ไหมไม่น่าใช่คนแล้ว มันยังไงวะเนี่ยมึงสาดน้ำสงกรานต์เหรอไม่ได้สงกรานต์แล้วมันหัวร้อนเหรอมันลงในเกมแล้วว่าจ้าเกือบโดน หมดยังเนี่ย ผมเหนื่อยแทนมาแล้วเนี่ย จริงๆนะ เอาเอาเข้าไป อ่ายังไง อ่าเต็มที่เลย พูดไม่ฟังอย่างงี้ นี่ไม่ต้องไปไปตรงไหนแล้วเนี่ย ไม้ไม่จำเป็นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ยังอยู่ด้วย เล่นกับบอทสนุกเลยน่าจะบอทแล้วล่ะไม่น่าใช่คน ดีไม่ต้องเปลืองพื้นที่ฮะ มึงมาลองปืนฉีดน้ำเหรอวะหรือยังไงมาลองพ่นน้ำเหรอหรือยังไง มันน่าจะพ่นคล่องแล้วนะ ไม่อย่าบอกนะอยู่ตรงนี้ห้าเครื่องเลยอ่ะไม่จริงใช่ไหม มันมาลองพ่นน้ำแหละบอทคนเนี้ย ไม่ไปไหนเลยเหรอ เอาเข้าไป เฮ้ย พ่นน้ำไม่หยุดเลยอ่ะ โอ้ยกระตุกกระตุก แค่โนโทเทมโนวันนันเดียวเอง พ่นไม่หยุดเลยนะฮะ น่าจะเอามาทั้งเขื่อนเลยน้ำจากทรงแล้วน้ำเขียวนะ หลายบาทเลยนะ อันอันนี้มึงเหงาละกูว่ามึงเหงาแล้วล่ะอันเนี้ย อ่ะห้าเครื่องนี่ฮะ <laughs> โอ้ อะไรวะเนี่ยเครื่องผมก็เริ่มจะขิดแล้วเนี่ยกระตุกแล้ว ผมจะได้ไปจากที่นี่ไหมคุณผู้ชม มึงไปเหอะ นี่บอทเหรอวะบอทบั๊กเหรอวะ ไม่น่าใช่คนนะน่าจะบอทนะคุณผู้ชมนะ ไปเหอะ อ่าเล่นตรงนั้นต่อแล้วกันนะเอออยู่นั่นแหละ ไปละบ๊ายบายขอให้สนุกนะเล่นสงกรานต์ในวันที่เอ่อยี่สิบสามแล้วนะฮะ เลยมาสิบวันได้ละ ไอโฟนปรับภาพเองได้หรือยังครับมันปรับเป็นอัตโนมัติยังไม่สามารถตั้งค่าแบบด้วยตัวเองได้นะครับ เป็นผมเดินตีดีกว่าฮะฆาตกรมาอ้วกแล้วครับ <laughs> อยู่ต้องหินห้าเครื่องแล้วนะ ได้คลิปแล้วครับมีคนรู้ห้าเครื่องฮะไงมีคนขอจูห้าเครื่องฮะ ให้ห้าเครื่องแล้วฮะไม่ได้ใช้ไม้ไม่ได้ใช้แล้วเลยฮะ อะไรกันครับเนี่ย ต้นไม้กับก้อนหินเน่าหมดแล้วฮะผมก็ว่าอย่างนั้นนะฮะเคยวนก้อนหินจนฆาตกรเดินหนีว่ะเกิดก็น้องอยู่นะไม่เปลี่ยนคนด้วยนะเออใช่ไม่เปลี่ยนด้วยนะฮะ Highlight ไลฟ์ดิวดี้เล่นน้ำวันสงกรานต์นะ ฆาตกรคงกีสแล้วล่ะครับ มันบอทหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่บอทหรือเปล่าหรือว่าบอทผมก็ไม่รู้อ่ะ